เชี่ยโซนแรกเลย บ้าไปแน่ตายแน่งานนี้ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเอนะคะ เนื่องจากวันนี้วันที่ 30 ธันวานะคะ เอได้สิทธิ์ในการเป็นผู้โชคดีนะคะ ไปดูคอนเสิร์ตเขาดังกับน้องๆวง BUS ที่ iconsiam ไป จะดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะได้นั่งตรงไหนจะเห็นน้องชัดอะไรยังไงหรือเปล่าตามไปกันเลยนะคะ โกโกวาว่ะทุกคน ถึง iconsiam แล้วเวทีเราเห็นเวทีแล้วเนี่ย ถึง iconsiam แล้วป้า เกิร์ล สุขสยาม เรามาหาอะไรกินกันก่อนแล้วค่อยขึ้นไปข้างบนสักบ่ายโมง หาอะไรกินกันไม่ได้มานานมากเลยiconsiamอ่ะ เรามารับบัตรกันเถอะ มารับบัตรกันเถอะทุกคน ทางไหนไม่รู้ทุกคนได้บัตรมาแล้วน้ำตาจะไหลไป1093 1094แบบนี้เลยคือเหมือนเขาบอกว่าจะได้นั่งแบบโซน A2 อะไรอย่างนี้เลยเราน้ำตาจะไหลแต่ว่าคือเขา fix ที่นั่งไว้อยู่แล้วว่าแบบเป็นโซนไหนอะไรอย่างเงี้ย น้องน่ารักมากเหนื่อยไหมลูก อันนี้อะไรไก่เบญจาน่ารัก น่ารักมาก ไปสเปซ อุ้ยคุโรบุตะ คุโรบุตะเชี่ยเหมือนมางานบริษัทยังไงอย่างนั้น คุโรบุตะ โอ้ยดิ้นแรงมากพี่ค่ะ อะไรวะ อันนี้อะไรอ่ะ ไก่เบญจา ไก่เบญจาน่ารัก อันนี้ไข่เบญจาโอ้ยน่ารักจังเลยไข่เบญจาฮะ เย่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  ถ่ายไว้ในอวกาศหน่อย อ้าว เด้งชนเหรอ ไปไหนอ่ะ น่ารักมากถ่ายรูปหน่อยนะคะ เอ๊ ไก่ซีพีในอวกาศค่ะ น่ารักมากเลย อารมณ์เหมือนมางานบริษัท ออกมาที่โซนข้างหน้า Apple นี้นะคะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาไม่ให้แบบ ออกมาทุกคน คือเรายังไม่เห็นเวทีเลยแต่เราไปรับบัตรแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเวทีจากแบบ ร้านข้างบนนะว่าแบบ จะเห็นไหมทุกคน จะเห็นไหมตื่นเต้นมากเลย จะเห็นไหม ไหนเวทีกลางน้ำ
นี่ไงซ้อมอยู่ซ้อม อยู่เอ
ใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะใช่หรอ เอาโทรศัพท์ซูมดิ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่การ์ตูน
ลุงบ๊อบ อุ้ยลุงบ๊อบวันนี้น่ารัก นี่ไงมาหาเพื่อนค่ะมาหาเพื่อน ไอตัวนี้ตอนแรกจะอยากได้ตัวนี้อ่ะ อุ้ยนี่เป็นแมว แมวขามฉี่น่ารักมาก
เอามาทำอะไรได้
น้องชื่ออะไร อุ้ยดูดินี่น่ารักว่ะ อุ้ยนี่น่ารักมาก อุ้ยตัวหมีเนี่ยน่ารัก เอาตาเอาเปล่า น่ารักค่ะ น้องชื่ออะไรไม่รู้ไม่รู้จัก ชินูเพียบเลยชินูน่ารัก ขายที่นี่เนอะป๊อปหมายไม่มีที่ไอคอนสยาม ร้อนร้อนร้อน นี่เด็กๆเต็ม ไม่มีลุงบ๊อบแบบที่เรามี นี่ที่เรามีไหม ร้อนจะเป็นลม ถ่ายหน้าอย่างเดียวนะ นั่นไง มีน้องกวางที่เรามีด้วย นี่อันนี้เป็นแบบที่เราได้เลยอ่ะ โอ้ย ลุงบ๊อบน่ารัก นี่เหมือนกันเลย อ๋อท่านนี้เรากลับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง รอน้องๆนะคะ ก็มาอยู่ร้านชื่ออะไรนะ มิโตฮิโตริ คือแบบมีหมอนให้เลือกเยอะมากทุกคน มาลองนอน หมอนกัน อันนี้เท่าไหร่1,500โอ้ สบายเลย ยังคงกินอยู่ยังไม่เจอน้องๆวงบัสค่ะ เรากำลังจะเข้าไปเลยทุกคน โห เอาเขาไม่ให้ไปถ่ายรูปเขาเล่นข้างหน้าก่อนเลยเหรอ อยากได้เป็นบัสอะ อันนี้คือเลขตามนี้เหรอคะรถ
นั่งหมายเลขตามนี้เดี๋ยวมีน้อง staff บอกได้ไหม
โอ้ทุกคนใกล้มากเลย โอ้
โซนแรก
เชี่ยโซนแรก นี่ค่ะ โอ้ยพี่ ตายค่ะ เป็นลมแน่เลย โอ้ my god ตายแน่ อ้าว โอ้ my god ตาย โอ้ my god โอ้ตายกูตายแน่ตายแน่งานนี้ โอ้ my กลับกล้องเลยกลับกล้อง แกมันใกล้มากทุกคน เดี๋ยวแบบ เหมือนมาดูลิซ่าไม่ใช่ มาเชียร์ทุกคนเลย โอ้ยไม่คิดไม่ฝันไม่คิดไม่ฝันเลย ลิซ่าอยู่นี่ไหม หูอื้อเลยอะ แต่วัยรุ่นเหมือนจะเป็นโซน A นะ เปิดเพลงวงบัสหน่อยได้ไห Let's count down to 2025! สุขที่ได้คอร์สุข ตื่นเต้นตื่นเต้น ลมดังลมกูดังมาก โอ้โหโหโห หล่อมาก หล่อมากลูก อัศวีมาคินคุณพลชุติวัฒน์คิมจิงมุกชัยานนท์ณัฐกิจภูทัชชัย เดชาวัฒน์ชีรากรจากพี่พิมสุ BUS มาดีทเวล BUS มาดีทเวล
เป็นบรรยากาศที่ดีแบบนี้เนี่ยผมมองดูบรรยากาศแล้วมันเป็นบรรยากาศที่แบบ เรียกว่าสดชื่นอ่ะ เราก็เลยมีเพลงที่แบบว่าบางที
ใจและคืนใต้ทะเล จะเลื่อนทรงตัวไม่ค่อยจะอยู่ เป็นอะไรกับเพลงนี้
ในวันพิเศษถ้ามีเธอคงวิเศษอยู่ไม่ให้กับความรักมันเป็นเหตุคริสต์มาสกันจะว่าจะวันไหนคิดถึงอยากคิดสมัครเข้าใจไหมคนคนนี้ต้องการมากกว่าสิ่งใด ท่ามกลางแสงไฟ คนหลากหลาย มองความหมายว่าไร มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ ยังคงมีภาพในวันเก่าภาพของสองเราวนกลับมาทุกทีไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอยังคงวันไม่ไปไหน ก็มันคิดถึงเธอทุกทีมากขึ้นทุกปี สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
ขอเสร็จหน่อยได้ไหม
ได้เดินข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด ก็ไม่เห็นใครจะโดน ขอให้ทุกคนมีเวลาไปเที่ยวมีความสุขมากๆแล้วก็แต่ว่าถ้าต่อไปทุกคนต้องช่วยผมตบมือนะชูมือขึ้นมาตบมือได้เลย
ฉันมันเสร็จเธอแล้วโดนตกไปแล้วก็ยอมใจ
Please don't you skip and open your mind.
ได้เป็นคนของเธอนั้นมันคงเพียง I wanna be เธอก็ไม่รู้ว่าเธอจะมีสิทธิ์ไหม
ฉันรักเธอทั้งใจ
ไว้เหมือนกัน
สิ่งที่คุณได้ทำมา Everything.